ผมจะไปโชว์หัวกับย่านะครับ จะตัดผม <laughs> ไป ไป เดี๋ยว อ่า
แม่
พี่ปอยอยู่ไหนลูก
แม่ดู
เออ ดูไป
แม่ดู
เออเออ แม่ดูแล้ว
เอาไปดู
เออ ไอ้ปอยดู ให้ไอ้ปอยดูเด้อ <laughs> ให้ไอ้ปอยดูเด้อ หาไอ้ปอยอยู่สายไปหาไอ้ปอยดู ถามไอ้ปอยดูหล่อไหม ไปถามย่าน้ำ หล่อไหม <laughs> ถามไอ้ปอยดู ไอ้ปอย
เอาไป
หล่อไหม
อี อี ผมล่ะ ผมล่ะ อุ้ยหน้าเตี้ยเลยอะ <laughs> ช้างเนี่ยผมอ่ะเนี่ยทำตัวยาวๆเลย
ฮะ นะไปหาย่าหรือไป
กลับบ้าน
เอากลับบ้าน ไม่ไปหาย่าดิ
กลับบ้าน
ให้ไอ้ดูเสร็จแล้วกลับบ้านแล้วสั ย่ามีแขกย่าไม่ได้ดู รอเลย
แม่แม่กูไป
อ่ะขึ้นไปโอเค อ่ะถอยก่อนสิ
บู
ขึ้นได้ไหม
แม่
อ่ะ
แม่แม่
ขึ้นได้ไหมล่ะ
แม่
อ่ะเดี๋ยวไม่ช่วย
แม่เอา
เอาไม่เล่นข้างบนอ่ะ
ดิ้ง ดิ้ง
เล่นไหน
ดิ้งใจ
ฮะ
ดิ้งใจ
เล่นทรายโอ้ยเพิ่งอาบน้ำเสร็จจะเล่นทรายเอ้า
ดิ้ง ดิ้ง
เฮ้ย
แม่ลุงไป จังลุงไป
มากอดคอกอดคอแม่
แม่ แม่ อู
อืม
แม่
อืม จำไม่ได้นั่นน่ะเอออ่ะลงเดี๋ยวแม่ช่วยนั่นน่ะแม่จับอยู่ ลง
แม่
เออ เออใส่
แม่
เออถูกต้อง
แม่